ขอสวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคน มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อของวัยรุ่นนะครับ ซึ่งบทนี้มีวัตถุประสงค์ นะครับในเรื่องของการอธิบายความสำคัญของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของวัยรุ่น แล้วก็วิธีการดูแลรักษาระบบประสาทนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ระบบประสาทคืออะไรนะครับ ระบบประสาทก็คือ เป็นศูนย์กลางในการควบคุมการทำงานของร่างกาย ที่จะแสดงปฏิกิริยาตอบโต้กับสิ่งเร้าต่างๆ คุณครูยกตัวอย่างนะครับ เช่น ตาเวลาไปเจอรูปหรือว่ามองเห็นภาพต่างๆ เห็นดอกไม้ มีความรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบ เกลียดไม่เกลียด สีเป็นสีอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่เขาเรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ ซึ่งเรามาดูแผนผังว่าระบบประสาทนี้จะแบ่งออกเป็นสองระบบด้วยกัน เรียกว่าระบบประสาทส่วนกลางกับระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ที่สำคัญเรามาดูระบบประสาทส่วนกลางก่อน ซึ่งระบบประสาทส่วนกลางเนี่ย จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราเรียกว่าสมองนะครับ และส่วนที่สองก็คือไขสันหลัง ส่วนระบบประสาทส่วนปลายก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือส่วนที่ที่สั่งการและก็ส่วนที่รับรู้ความรู้สึก เราจะมาดูเป็นเรื่องๆนะครับ เราจะเริ่มต้นจากสมองกันก่อนนะครับ ว่าสมอง ซึ่งเป็นระบบประสาทส่วนกลางมีความสำคัญอย่างไรนะครับ สมองนี่คือภาพของสมองนะครับ สมองของคนเราเปรียบเสมือนกับ กับกำปั้นนะครับกำปั้น ซึ่งจะมีอยู่สามส่วนของกำปั้นกำปั้นนี้นะครับ คือส่วนที่อยู่ภายใน ส่วนที่อยู่ด้านหลัง และก็ส่วนที่อยู่ด้านหน้า นะครับ นะสมองก็เลยต้องแบ่งออกเป็นสามอย่างสามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนหน้า ส่วนกลาง และก็ส่วนท้ายนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีแบ่งแยกซอยออกมา แล้วก็มีหน้าที่ต่างๆ เรามาดูกันทีละส่วนทีละส่วนกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นจาก สมองนะครับ ส่วนหน้านะครับ นักเรียนดูซ้ายมือนะครับ สมองส่วนหน้า ก็ จะมีอยู่สี่ส่วนต่างๆ สมองส่วนหน้านี่ถือว่าเป็นสมอง ส่วนที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับ นักเรียนดูสีม่วงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเซรีบรัมนะครับ ออลแฟกเทริบัม ทาลามัส กับไฮโพทาลามัส ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าสมองส่วนหน้านะครับ ส่วนสมองส่วนกลางก็เรียกตามชื่อนะครับ เรียกว่าสมองส่วนกลาง เรามาดูด้านหลังครับ เรียกว่าสมองส่วนท้ายนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเซรีเบลลัมนะครับ เมลันตา ออบลองกาตา แล้วก็พอนนะครับ มีอยู่อีกสามส่วนด้วยกัน เดี๋ยวคุณครูจะให้มาดูหน้าที่ของสมองในแต่ละด้านกันนะครับ เริ่มต้นจากสมองส่วนหน้านะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่ามีอยู่สี่ สี่ส่วนด้วยกันของส่วนหน้านะครับ อันแรกก็คือ cerebrum นะครับ cerebrum นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับนักเรียนทั้งหลาย เพราะว่า cerebrum เป็นสมองส่วนที่ใหญ่ที่สุด และก็ควบคุมกิจกรรมต่างๆ ในการใช้ชีวิตมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการได้ยิน การรับรู้สติปัญญาความนึกคิด ความจำการได้ยินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า cerebrum นะครับ และส่วนที่สองเราเรียกว่า olfactory bulb olfactory bulb เนี่ยเป็นสมองที่อยู่ด้านหน้านะครับ ใกล้ๆกับโพรงจมูกนะครับในมนุษย์ของเราเนี่ยครับก็จะไม่ค่อยเจริญมากนักเลยว่าจะไม่ใหญ่นักถ้าเทียบกับสัตว์อย่างอื่นอย่างเช่นประเภทปลาหรืออะไรต่างๆ จึงทำให้ประสาทในเรื่องของการดมกลิ่นของเราเนี่ยครับถ้าเทียบกับสัตว์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นสุนัขหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น olfactory bulb ก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการดมกลิ่นนะครับส่วนทาลามัสนะครับก็ถัดลงมานะครับ จะทำหน้าที่เหมือนกับตัวกระจายนะครับ ก็คือถ่ายทอดสัญญาณอของสมองไปยังส่วนต่างๆ หรือว่าเหมือนกับว่าเป็นตัวประสานระหว่างสมองกับระบบกระแสประสาทต่างๆนะครับสุดท้ายในสมองส่วนหน้านะครับ เราเรียกมันว่าไฮโพทาลามัส อันนี้เสียงจะอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับในเรื่องของสมองไฮโพทาลามัส ซึ่งไฮโพทาลามัสเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของอดูแลในเรื่องของพฤติกรรมบางอย่างนะครับ อย่างเช่นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะครับความดันโลหิต ความหิว ความกลัวนะครับ การอิ่ม การนอนหลับ หรือแม้กระทั่งไฮโพทาลามัสนะครับ ดูแลในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความต้องการทางเพศด้วยนะครับเมื่อจบสมองส่วนหน้าไปแล้วเรามาดูสมองส่วนกลาง ซึ่งสมองส่วนกลางถือว่าเป็นสมองที่อยู่ลึกที่สุดนะครับ หรือบางครั้งเราก็จะเรียกว่าสมองความจำที่ลึกที่สุดนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กจะมีหน้าที่ในเรื่องของการมองเห็น การได้ยิน และก็การสัมผัสนะครับ สุดท้ายอีกส่วนหนึ่งก็คือสมองส่วนท้ายนะครับ สมองส่วนท้ายก็มีอยู่สามส่วนด้วยกัน อันแรกเขาเรียกว่า cerebellum นะครับ ซึ่ง cerebellum เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต่างๆ เพื่อให้ประสานสอดคล้องกันนะครับ อันที่สองนะครับ medulla oblongata นะครับ ก็จะทำหน้าที่ควบคุมอวัยวะต่างๆ เช่นการไอการจาม การไหลเวียนของโลหิตนะครับ การลำเลียงอาหารของลำไส้ การหายใจ แล้วก็การอาเจียนเป็นต้นนะครับ และสุดท้ายก็คือพร พรเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของเกี่ยวกับใบหน้านะครับ เราคงเคยได้ยินครีมยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อพรก็คือเกี่ยวข้องกับใบหน้าของเรานะครับ การหลับตา การยักคิ้วนะครับ การไหลของน้ำลายบริเวณหน้าของเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับสรุปในเรื่องของสมองนะครับ ก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันคือสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และก็สมองส่วนท้ายนะครับ หลังจากสมองแล้วเรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือไขสันหลังนะครับ หน้าที่หลักของไขสันหลังก็คือเป็นการถ่ายทอดนะครับกระแสประสาทจากสมองไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผ่านไขสันหลังนะครับซึ่งนักเรียนดูจากจากภาพนะครับเห็นสมองนะฮะเมื่อสมองสั่งการมาก็จะลงมาสู่ไขสันหลังนะครับจากไขสันหลังนะครับก็จะลงไปสู่เส้นประสาทต่างๆนะครับในการรับรู้อารมณ์ต่างๆนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสมองเป็นพระเอกหลักนะครับในการสั่งการหรือถ่ายทอดอะไรต่างๆเข้าสู่ไขสันหลังแล้วก็ เส้นประสาทนั่นเองนะ อ่าและสุดท้ายเรามาดูประสาทส่วนปลายกันบ้างประสาทส่วนปลายคืออะไรนะครับ ประสาทส่วนปลายนี้นะครับ เป็นระบบประสาทที่เชื่อมต่อนะครับระหว่างสมองและไขสันหลังนะครับก็แปลง่ายๆก็แปลว่า ทางการเขาเรียกระบบนี้ว่าระบบประสาทโซมาติกนะครับ ก็คือมีนักเรียนดูจากภาพนะครับจากเส้นประสาทสมองนะครับก็จะสั่งการนะครับผ่านไปยัง ประสาทไขสันหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นรับรู้ความรู้สึกหรือว่าการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับแสดงว่ามือที่เราเคลื่อนไหวได้เท้าที่เราขยับได้หรือว่าส่วนต่างๆของเราที่ขยับได้มาจากระบบ เส้นประสาทของสมองในการสั่งการผ่านมายังไขสันหลังนะครับแล้วก็ผ่านไปยังระบบประสาทส่วนปลายนั่นเอง และลำดับต่อไปนะครับระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ อย่างที่เขาบอกว่าอัตโนอัตโนมัติก็แปลว่าไม่มีใครบังคับแต่มันเกิดขึ้นนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ระบบประสาทอัตโนมัติอันแรกเราเรียกว่า ซิมพาเทติกนะครับ ซึ่งซิมพาเทติกเนี่ย เป็นอัตโนมัติแบบทันทีทันใดนะครับเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับอย่างเช่นเราตกใจขณะที่ไฟไหม้บ้านแล้วสามารถยกยกตุ่มน้ำหรือว่า ตู้เย็นลงมาจากบ้านได้นะครับ หรืออย่างเช่น มีใครมาจักจีและเราร้องโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเราตกใจกระทันหันเวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นต้นระบบประสาทนี้เราเรียกเราเรียกว่าระบบประสาทแบบซิมพาเทติกนะครับเป็นระบบประสาทแบบอัตโนมัติ และแบบที่สองเรียกว่าพาราซิมพาเทติกนะครับพาราซิมพาเทติกเนี่ยตรงกันข้ามกับซิมพาเทติกนะครับ ซึ่งพาราซิมพาเทติกเนี่ย จะเกิดขึ้นหลังจากที่ซิมพาเทติกทำหน้าที่ไปแล้วนะครับ เช่นเวลาซิมพาเทติกตกใจตื่นเต้นนะครับ ส่วนพาราซิมพาเทติกเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของให้ร่างกายกลับเข้าสู่สภาวะการปกตินะครับ อย่างเช่นเวลาเราตกใจ นะครับร่างหัวใจเราก็จะเต้นแล้วก็จะสูบฉีดหัวใจ เลือดก็จะสูบฉีดอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าซิมพาเทติก แต่พาราซิมพาเทติกก็คือให้ร่างกายกลับมา เป็นปกตินะครับให้เข้าสู่ให้เข้าสู่สภาวะการปกตินะครับอย่างเช่น ความดันโลหิตก็กลับมาสู่ปกตินะครับหัวใจก็เต้นช้าลงเป็นปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งสองอย่างนี้จึงเรียกว่าระบบประสาทแบบอัตโนมัตินะครับ นี่คือ ผังนะครับแผนผังระบบประสาทเมื่อสักครู่ที่คุณครูว่าไปนะครับ จำได้ไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามาทบทวนตามแผนผังนะครับ อันแรกก็คือระบบประสาทส่วนกลางใช่ไหมครับประกอบไปด้วยสมองนะครับซึ่งสมองก็ประกอบแยกออกเป็นอีกสามส่วนก็คือด้านหน้านะครับเรียกว่าสมองส่วนหน้ามีอยู่สี่อย่างนะครับ ส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายนะครับอันนี้คือสมองนะครับและอันที่สองคือไขสันหลังนะครับ ซึ่งไขสันหลังก็ทำหน้าที่ ประสานระหว่างสมองนะครับลงไปสู่ไขสันหลังแล้วก็ลงไปสู่ระบบประสาทนั่นเองนะครับ แล้วมาดูอันที่สองก็คือระบบประสาทส่วนปลายระบบประสาทส่วนปลายมีอยู่สองอย่างคือสิ่งที่สั่งการกับสิ่งที่รับความรู้สึกนะครับสิ่งที่สั่งการก็คือจะมีอยู่สองอย่างนะครับคือมีโซมาติกนะครับกับแบบอัตโนมัตินั่นเองที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับอัตโนมัติก็คือซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไป นะครับเรามาดูซิว่าระบบประสาทมีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรนะครับ ระบบประสาทเขาจะควบคุมการทำงานอวัยวะต่างๆของร่างกายให้เกิดความสมดุลแล้วก็ให้เป็นปกตินะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงด้วยอ่าอย่างเช่นตอนนี้ เด็กๆกำลังเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นนะครับซึ่ง ระบบประสาทก็จะ มีผลต่อสุขภาพของเรานะครับอย่างเช่นมีอวัยวะที่เปลี่ยนไปหรือว่าเปลี่ยนขนาดหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยน อะไรดีจะบอกว่ายังไง อย่างเช่นเสียงอย่างผู้ชายนะครับเสียงอาจจะใหญ่ขึ้นผู้หญิงเสียงอาจจะแหลมนะครับหรือว่าร่างกายสูงขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ถ้าระบบประสาทมีปัญหานะครับก็จะส่งผลโดยตรงต่อร่างกายของเรานะครับ เราจะเห็นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าระบบประสาทที่มีปัญหายกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะครับ ถึงแม้สมองจะสั่งการไปแต่ระบบประสาทก็ไม่ทำงานก็จะไม่สามารถเดินได้เคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าระบบประสาทมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายเราก็ควรที่จะต้องดูแลนะครับแล้วก็ ไม่ให้ระบบประสาทได้มีปัญหานะครับทำอย่างไรล่ะครับ อันแรกก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารและการดูแลตัวเองให้ สมบูรณ์แล้วก็ให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิต ประจำวันครับ ซึ่ง ระบบประสาทนี้มีผลต่อการพัฒนาการของของเราอย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ อย่างเช่นจากเด็กก็กลายเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่ากลายเป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นกลายเป็นผู้ใหญ่ สติปัญญาความนึกคิดนะครับ ความรู้สึกชอบผิดชอบชั่วดีในเรื่องของจริยธรรมหรือพฤติกรรมก็ จะมีมากขึ้นไปตามวัยนั่นเองครับ และรวมทั้ง การดูแลรักษาระบบประสาทให้เป็นปกตินะครับนักเรียนดูจากภาพ มันดูแลรักษาสุขภาพตัวเองหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับอย่างเช่นไขมันสูงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เลือกที่จะออกกำลังอย่างอย่างสม่ำเสมอนะครับดูแลให้ตัวเองไม่เครียดนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้รับอุบัติเหตุอย่างรุนแรงที่กระทบกระเทือนต่อสมองและก็ไขสันหลังเวลามีปัญหาก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีอันนี้คือวิธีการป้องกันและดูแลตัวเองในเรื่องของระบบประสาทนะครับซึ่งมีผลกับเราโดยตรงนะเป็นยังไงครับ เกี่ยวกับระบบสมองและ ระบบประสาทที่เราเรียนกันไปนะครับ ฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองนะครับ ให้ มีสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ สามารถใช้ร่างกายของเรา ในการทำ กิจกรรมต่างๆของชีวิต ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับ โดยสภาวะการในปัจจุบันนี้สื่อออนไลน์นะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้แทนที่จะเอาเวลาเหล่านั้นไปใช้ในทางที่มันไม่เกิด ประโยชน์หรือว่าเรียนรู้แล้วมันไม่เกิด ความสำคัญกับชีวิตก็หันมา ศึกษาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ ศึกษาในสิ่งที่มันทำให้เกิด การเรียนรู้ในสิ่งที่ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็จะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการเรียนรู้ของชีวิตของนักเรียนได้นะครับคลิปนี้ก็คุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ เจอกันคราวหน้านะครับในเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อในคราวหน้าสำหรับ บทนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ